Here we are again. Today, ประถม 6 or year 6 or grade 6 in Thailand going to do something. คุณครูดาวครับ วันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่
ค่ะ
6 จะทำเมนูอะไรครับ
วันนี้คุณครูดาวก็จะมาแนะนำน้องๆชั้นประถม 6 นะคะ ให้ทำเป็นทับทิมกรอบค่ะ เพราะว่าเวลาทานกับน้ำแข็งอ่ะ มันค่อนข้างจะสดชื่นนะคะผอ.ก็เลยอยากจะให้น้องๆป.6 เนี่ยได้เรียนรู้วิธีการทำทับทิมกรอบค่ะ
Okay, good morning, students. ประถม 6 today you're going to make ทับทิมกรอบ in English jam in syrup and coconut milk. In Thailand is quite hot. Thai dessert. Okay, after me please. Jam. อีกทีครับ Jam in syrup and coconut milk. Syrup ก็แปลว่าน้ำเชื่อม coconut milk ก็แปลว่าเขาเรียกกะทินะครับ ก็คือทับทิมกรอบของหวานไทยก็คือไทย dessert. Okay, maybe we should talk about ingredients. After me please. Ingredients แปลว่าส่วนประกอบนะ มีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะทำกันอ่ะพระเอกของงานออกเสียงสิอันนี้คืออะไรเอ่ย Yam นะคือมันแก้วนะ yam เยี่ยมมาก yam yam. What about this? Coconut เยี่ยมมาก อันนี้ครับ Coconut milk โอ้โห เก่งมากเลย
มาก
Water ยากละบอกเสียงที่ pandan leaf เยี่ยมมาก pandan leaf แปลว่า
ใบเตย
ใบเตย อันนี้คือสีผสมอาหาร Food color. Excellent. Food color. ต่อไป อ่ะ เจอคำศัพท์ยากอีกแล้ว Sago flour ออกเสียงสิ Sago flour. ถ้าออกเสียงว่าออกเสียง flour. Flour แปลว่าแป้ง พวกแป้งทำอาหารนะ flour นะครับ Before we going to do the yam in syrup and coconut milk or ทับทิมกรอบ in Thai, we're going to play games. I want you to have fun first, because if you have fun, you want to learn and you learn better than in the boring class. Okay, what you have to do is I'm going to pick. You're going to divide into teams. Okay, please raise your hand, and after that, I'm going to show you, and then you have to say it in English. Okay?
เยี่ยมมากเลยนะครับ โอเค ดูซิโอเค Team A and Team B, you have to be quick.
Be quick first. Okay. What is this? Yes, excellent. You have to raise your hand first. Coconut milk, 1 point. What is it? Water. Don't shout. You have to raise your hand first. And I'm going to point. And then you can say it. Coconut, 2 points, 1 point. Sugar, all 2. What about this one? Food color, excellent. Circle, flower, excellent. What else? What else? Knife, okay, 4, 2 points. What about this one? Cutting board, 3, 4. What about this? 5, 3. Pot, excellent. 4, 5, okay. Maybe, what about this one? Again, 10, 10, 10, 6, 4. Stop. Excellent. Okay.
Five and six. โอเคนะครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์แล้วที่เรารู้นะครับ Excellent. Please give a big hand for the winner, please. Team B.
Clap your hand.
ตบมือหน่อยนะ ได้คำศัพท์ 6 points and 5 points นะ 6 คะแนนกับ 5 คะแนนนะก่อนเรียน โอเค คุณครูดาว
ค่ะ
show us how to do ทับทิมกรอบ or in English yam in syrup or coconut milk.
ค่ะ
เราหาอะไรที่ง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยอันนี้คือ
ใช่ค่ะ ตามฤดูกาล
แยมนะครับ เราจะทำจากแยม โอเคครับ เชิญครูดาวครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนอันดับแรกเลย อุปกรณ์ของนักเรียนที่อยู่บนโต๊ะแต่ละกลุ่มแต่ละทีมนะคะสำรวจเลยก็จะมีมันแก้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนแบ่งหน้าที่กันทำเลยนะคะ อันดับแรกนักเรียนปอกมันแก้วก่อนเลยค่ะ
โอเค
ปอกมันแก้วชุดจุดเตาเชิญเลยค่ะ
You have to do by yourself. คุณครูดาว going to show you how to do it, and you have to do as she show us. Okay, two teams, do it. Wash your hands. Wash your yam.
วันนี้นะคะผอ.วันนี้คุณครูดาวก็จะเป็นผู้แนะนำแล้วก็ให้นักเรียนลงมือเองเป็นขั้นตอน
ครับ
เราจะได้มาดูว่านักเรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการลงมือทำเองเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราก็ค่อยมาสอบถามกันอีกทีนึงนะคะ
ใช่ครับ ในยุคปัจจุบันนี้คือคุณครูเป็นผู้อำนวยการนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเขามีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมีความอยากรู้
ค่ะ
เมื่อเขามีความอยากรู้นะเขาจะไปหาความรู้เองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ต้องทำให้เขามีความสนใจและมีความสนุกนะครับ
ใช่ค่ะ นักเรียนคะนักเรียนปอกมันแก้วเสร็จแล้วนักเรียนฟังนะคะเราจะปอกมันแก้วแล้วหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะนักเรียนหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะทำการเตรียมมันแก้วเพื่อผสมสีนะคะ สีของทับทิมกรอบนะคะ
ในวิชาการงานในคาบต่อไปเมื่อนักเรียนได้ทำอาหารแล้ว ต่อไปอาจจะเป็นทักษะอื่น
ค่ะ
อาจจะเป็นพวกงานช่าง
ค่ะที่แพนเอาไว้นะคะ
อาจ งานประดิษฐ์
ค่ะที่คุณครูแพนเอาไว้ก็น่าจะเป็นง่ายๆเลยก็ลักษณะของกระถางที่ทำจาก ผ้าเศษผ้านะคะเศษผ้าที่เราเหลือใช้แล้วที่เราไม่ใช้เราก็จะไม่ทิ้งนะคะผอ.เราก็จะนำมาทำเป็นกระถางขึ้นรูปเพื่อตอนนี้เพื่อมาใช้อะไรคะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ไม้ประดับต่างๆเนี่ยค่ะ
ถ้าภาษาอังกฤษบอก I can't wait นะคือไม่สามารถจะรอได้แล้ว
ค่ะ
I want to see the flower pot made from the rock and cement.
ค่ะ
Maybe next class we have to film, we have to show the student how to do it, because right now maybe flowers they sell and it's like good business in Thailand.
ค่ะ ค่ะ
Next time I promise that we're going to show you how to do it. You have to wait and see นะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ นักเรียนดูนะคะขั้นตอนต่อไปครูจะใช้สีผสมอาหารสีชมพูนะคะของคุณครูนะคะของนักเรียนเป็นซอง ละลายน้ำใส่ถ้วยไว้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะนำมันแก้วสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแช่นะคะมันจะต้องใช้เวลา10 นาทีนะคะในการที่สีผสมอาหารดูดเข้าไปนะคะ ใช้เวลา10 นาที
นักเรียนได้ลงมือทำนะครับ
ค่ะ
นักเรียนก็จะมีความสุขในการทำ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาเด็กๆของเราได้มีการเรียนรู้ที่ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า เขาทำเสร็จแล้วจบ แต่เราก็จะเสนอนะครับ วิธีการว่าเขาอาจจะไปขายออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอาชีพของเขาได้นะครับเรา
เป็นรายได้เสริมช่วงปิดเทอมนะคะ
ครับ แต่สิ่งแรกก็คือต้องเริ่มทำก่อน
ใช่ค่ะต้องลงมือปฏิบัติแล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆนะคะให้เกิดความชำนาญ
นะครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราฝึกฝนบ่อยๆเกิดความชำนาญมันก็จะเกิดความที่เรียกว่าคล่องแล้วก็ทำอะไรก็คือเกิดการผิดพลาดน้อยลงค่ะ
ใช่แล้วมันก็มีการวางแผนแล้วก็ลงมือทำเพราะว่าบางครั้งทำครั้งเดียวอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ
นักเรียนดูนะคะคุณครูจะผสม1สี นี่คือสิ่งที่คุณครูหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เราก็จะแช่ไว้ประมาณ10 นาที นะคะ10 นาที เพื่ออะไรคะเราใช้เวลาในการแช่เพื่อให้มันแก้วเนี่ยมันดูดน้ำสีผสมอาหารสีตัวนี้ลงไปนะคะก่อนที่เราจะไปคลุกกับแป้งมันนั่นเองนะคะ นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ
After you put the pieces of yams into the food color, the red one, you have to leave it for 10 minutes to get ready. นะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีลองทำดูสิ
ค่ะ ของนักเรียนสองสีนะคะแบ่งสีกันนะคะนักเรียน ถ้าสีของมันแก้วซึมเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเตรียมนะคะเราจะคลุก แป้งมันในอ่างผสมนะคะ คุณครูก็จะเริ่มจากสีชมพูที่คุณครูแช่ไว้นักเรียนสังเกตนะคะว่าสีชมพูเนี่ยจะออกเป็นสียังไงคะ เห็นไหมคะมันแก้วเป็นสีชมพูสวยมากตอนนี้มันแก้วดูดสีลงไปแล้วนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะเราจะทำการผสมส่วนนี้ลงไปในอ่างผสมเพื่อคลุกนะคะคลุกเคล้าลงไปเลย ตักเอามาเฉพาะเนื้อมันแก้วนะคะลูกอย่าเอาน้ำมันมานะ ไม่เอาน้ำมานะคะ นักเรียนคลุกลงไปนะคะไม่ต้องเทเยอะนะคะพอประมาณก่อนนะ
Okay, mix together.
นักเรียนคะดูนะคุณครูก็นำ ตัวมันแก้วที่ แช่สีแล้วเราก็มาคลุกกับแป้งมันจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียนก่อนที่เรียนจะนำไปต้ม ตักขึ้นมาเลยตัวที่เราคลุกแป้งไว้แล้วนะคะเราจะต้องมาเคาะเอาแป้งออกก่อนนะคะ คุณครูจะเริ่มทำการต้มเข้าไปแล้วโดยการใช้ สีชมพูก่อนนะคะนักเรียนสีชมพูนะคะน้ำเดือดนะคะลูก
Make sure you boil the water until it's hot.
ถ้าลักษณะของ เม็ดทับทิมที่มันใช้ได้มันจะต้องลอยขึ้นมาแล้วก็มันจะต้องใส ทับทิมนะคะ พอนักเรียนต้มขึ้นมาแล้วเนี่ย หรือลวกแล้วได้ที่แล้วเรียนต้องมาน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็นก็คือน้ำแข็งนะคะ เตรียมชามไว้นะคะสำหรับใส่นะคะ เตรียมไว้เลย
You have to add some salt to make it tasty นะครับ เราเติมเกลือเข้าไปให้มีรสกลมกล่อมนะครับ
ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำกะทิลงไปที่ทับทิมกรอบของเราเลยนะคะ วันนี้สีเป็นยังไงคะผอ.
โอ้โห สีสวยนะรับประทาน It
สีสวยนะคะ
looks delicious นะครับ ดูแล้วนะหน้าตาอร่อยเลยนะครับ
ค่ะเราก็จะราดลงไปเลย
นี่ลงไป นะครับ โอเค
เป็นกะทิสด เป็นกะทิสดอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ลงไปด้วย ตัวนี้นะคะ เราก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ
โอเค the young coconut meat
ค่ะมะพร้าวอ่อนของเราก็จะมาแต่งโรยหน้า
โรยหน้า
ในตัวของทับทิมกรอบได้เลยค่ะ
Today is the final step for us today. Okay, have a look for this from Kudao first. Have a look. Wow, it's gorgeous and it looks delicious. Team B student. Okay, Team B. Ready. Wow. You put some ice. Okay. Excellent. Wow, this group is so nice. You make flower from Benton leaf. Okay, it look delicious. วันนี้นะครับเราก็ได้มีการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ
อะไรที่มาจากฝีมือเราเนี่ยเราต้องภูมิใจนะครับ ถ้าเราอยากจะพัฒนาเราก็ไปต่อยอด แล้วก็ศึกษาจากข้อผิดพลาดของเรา ผอ.ภูมิใจในผลงานเธอที่ทำมาได้ขนาดนี้นะถือว่าเก่งมากเลยนะครับ ก็อยากให้เรียนไปต่อยอดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าคราวหน้านะครับ เราจะมีอะไรที่แปลกใหม่นำเสนออีกคอยติดตามนะครับ โอเค everyone say goodbye.